สวัสดีค่ะทุกๆท่านวันนี้พบกับ Mali love tarot นะคะ วันนี้มารีจะมาทำข่าวดีที่ทุกท่านกำลังจะได้รับในเร็ววันนี้ใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรหรือว่าข่าวดีอะไรที่ทุกท่านกำลังจะได้รับนะคะ มีด้วยกัน สี่ เด็กด้วยกันนะคะ เรื่องได้ตามชอบใจและไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ เลือกเลยนะคะ ข่าวดี ใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้คือเรื่องอะไร กองแรกนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานมารีขอเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่ให้กับ คนกองแรกนะคะ ข่าวดี ที่ กำลังจะได้รับ กำลังจะมาแล้วนะคะ ข่าวดีเรื่องของคุณ อะไรที่คุณกำลังรออยู่นะคะ สิ่งที่คุณกำลังรอ ไม่ว่าจะเป็น กู้เงินไว้ ข่าวข่าวจากเขาคนนั้น หรือว่าเรื่องเอกสารต่างๆที่กำลังที่คุณแบบ อึดอัดอึดอัดอยู่ณขณะนี้นะคะ กำลังจะคลี่คลายนะคะ มันกำลังจะคลี่คลายออกไปแล้วนะคะ สิ่งที่ นี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางด้านการกฎหมายกฎหมายนะคะ หรือว่าเรื่องที่ งาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรู้สึกว่าในเท่าที่มารีดูนะคะ ก็คือมารีรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องของการงาน จะเน้นไปทางเรื่องการงานแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ ชีวิตนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของ เอ่อการงานเนาะก็คือการงานที่คุณคิดไว้หรือหวังไว้หรือรอไว้นะคะ คุณจะได้รับ ความยุติธรรมสิ่งที่คุณกำลังเครียดอยู่นะคะว่าเออจะตัดสินยังไงจะผลจะออกมายังไงนะคะนั่นก็คืออุปสรรคของคุณจะถูกคลี่คลายออกไปนะคะอุปสรรคของคุณจะถูกคลี่คลายออกไปแล้วก็ ชีวิตของคุณก็จะมีการ ได้ไปต่อ นะคะก็คือ เอ่อเรื่องที่คุณ กลุ้มใจอยู่ณขณะนี้นะคะมันจะคลี่คลายออกไปได้นั่นคือภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้นะคะ เรื่องที่คุณกำลังเครียดกำลังกลุ้มอยู่ณขณะนี้นะคะจะถูกคลี่คลายออกไปด้วยดีค่ะแล้วก็ ถ้าเป็นการที่เราทำการกู้ยืมเงินไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนติดต่อกับธนาคารก็คือจะได้รับการอนุมัติอย่างดีค่ะ มีคนมาช่วยเหลือในลักษณะนี้นะคะ จะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าจะเป็น เออ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องการงาน งานก็จะมีคนมาช่วยให้สำเร็จได้ แล้วก็การเงินก็จะมีคนมาช่วยให้สำเร็จได้ อีกทั้งนะคะ คุณเป็นคนที่ ชอบขอพรเนาะ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามที่ตัวเองนับถือนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยทำให้สิ่งที่คุณคิดอยู่นี้นะคะสำเร็จไปได้ด้วยดี มีโชคมีลาภค่ะ โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชมข่าวดีของคุณ รับไปแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ขอให้รับไปนะ สำหรับกองที่หนึ่งค่ะ สำหรับกองที่สอง <laughs> วันนี้จะพูดอะไร สำหรับกองที่สองไปต่อกันเลยนะคะ ในอีก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องอะไรนะ นั่งชิลๆสบายๆ มารีขอเป็น ตัวแทนในการหยิบไพ่ให้กับคนที่อยู่กลุ่มที่สองนะคะ ข่าวดีที่คุณ กำลังจะได้รับในอีก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้ นะ อืม สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับในอีก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้นะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ เพิ่มนะคะ Mountain ไพ่สวยเชียว ไพ่สวยมากเลย อุปสรรคที่ขวางกั้น ต่างๆ ปัญหาทางด้านความในเรื่องของความรัก นะคะ ที่คุณกำลังคิดมากอยู่ในขณะนี้มันจะเจอทางออก นะคะภายในอีก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้นะคะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับนั่นก็คือนะคะ คุณจะ พบเจอทางออกเส้นทางที่คุณ จะตัดสินใจที่จะไปต่อได้นะคะ ตอนแรกอ่ะมันอาจจะมีอุปสรรคที่คุณคิดว่าเอ่อสิ่งที่คุณคิดไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก นะคะ หรือว่าเรื่องการงานนะคะ เรื่องเพื่อน เรื่องการเอ่อทำธุรกิจนะคะ คุณก็คิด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 มากอยู่นะคะ ก็คือกำลังคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงต่อไปดีนะคะ แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นภายในอีก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้ ปัญหาและอุปสรรคต่างๆนะคะ มันจะหมดไป มันจะหมดไปด้วยความคิดของเราด้วยนะคะ จะมีไอเดียอะไร ขึ้นมาให้เราอ่ะ ได้คิดได้ได้ได้ทราบเองนะคะจากการที่เราอ่ะนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆชิวๆนะคะนั่งเฉยๆชิวๆแล้วเราจะพบว่าเส้นทางไหนที่เราควรที่จะไปเส้นเราจะทำยังไงดีก็คือจะมีทรายหรือสัญลักษณ์ขึ้นมาด้วย ด้วยตัวของเราเองนะคะภายในอีกเจ็ดสิบสองชั่วโมงนี้ไม่จำเป็นจะต้องให้ใครมาช่วยคุณเลยเพราะคุณจะสามารถที่จะรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไงแล้วก็ทางออกของคุณคืออะไรนะคะจะมาจากทุกทิศทุกทางไม่ว่าอาจจะเป็นแบบเออคุณนั่งนั่งอยู่คุณก็คิดหรือว่าคุณอาจจะแค่ มองอีกมุมนึงหรือว่าคิดใหม่ทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็จะแบบอาจจะไปเห็นใน เขี่ยโทรศัพท์ไปอาจจะมีไอเดียอะไรของคุณผุดขุดขึ้นมาใหม่ๆหรือว่าอาจจะมีสิ่งที่คุณกำลังหาคำตอบอยู่นั่นคือคุณจะเจอด้วยตัวของคุณเองนะคะนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะปัญหาหรือว่าอุปสรรคที่มาขวางกั้นระหว่างความรักของคุณนะคะ ก็จะหมดไปนะคะจะมีเรื่องปัญหาความเขาเรียกว่าอะไรอะอุปสรรคที่ที่มีเข้ามานะคะอุปสรรคตรงเนี้ยจะหมด อยู่เฉยๆอุปสรรคก็หมดเลยภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนี้นะคะอะไรที่มันมาเคยแบบว่าเหมือนปิดกั้น Facebook ที่เคยปิดกั้นอยู่เฉยๆเขาก็แบบ เออปลดล็อกอะไรอย่างเงี้ย จากที่เราแบบเคยแบบเออเออเขาเรียกว่าอะไรอะบล็อกไปอะไรเงี้ยก็จะมีการแบบปลดบล็อกกันนะคะก็คือ มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าจากขาวอะเอ้ยไม่ใช่เด็จากที่แบบตอนเนี้ยมันดำมันก็จะกลายเป็นขาวอะไรเงี้ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะก็คือจากเรื่องที่ไม่ดีมันก็จะกลายเป็นแบบเอ้าดีเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบแบบคาดไม่ถึงนะคะด้วย คุณก็จะพบมันด้วยตัวของคุณเองนะคะมันจะเข้ามาจากทุกที่ทุกทาง เร็วๆภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนี้ค่ะ ไปต่อกันสำหรับเด็กนี้กันนะคะ ในอีกเจ็ดสิบสองชั่วโมงนี้ คุณจะได้รับข่าวดีหรือว่าจะมีเรื่องดีๆอะไรของคุณเข้ามานะคะ ขอน้อมรับเอาแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ขอน้อมรับเอาแต่สิ่งที่ดีๆแล้วก็ขอเป็นตัวแทนให้สำหรับ ทุกๆท่านนะคะที่เลือกกองนี้ในการ เลือกไพ่สับในการเลือกไพ่ออกมาให้กับทุกๆท่านนะคะ ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับคุณในอีก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้นะคะ สิ่งที่คุณที่กำลังรอคอยอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารหรือการแบบว่าเข้ามาหามามาพบอยากให้แบบว่าจะได้เจอกันไหมอะไรประมาณนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าว ข่าวกับคนที่คุณ ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก อย่างเงี้ยนะคะ แบบรอแบบคนรักมา เขาก็จะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณ หรือไม่บางท่านก็คือเดินทางมาเลยทีเดียว ก็คือเขาแบบมาด่วนเลยนะคะ ไม่ใช่แบบว่า อาจจะก่อน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาแบบ เหมือนเหมือนคิดถึงเรามากเลย แต่ก่อนน่ะเขาอาจจะเป็นเขาอาจจะมีอีโก้เนาะ เหมือนกับว่า ก่อนหน้านี้อ่ะ จะมีอีโก้ต่อกัน แต่ตอนนี้ ไม่แล้วค่ะ อีโก้ อีโก้ อีโก้เลยอ่ะ คือไม่มีแล้ว <laughs> ไม่มีแล้ว แล้วแถม ข่าวดีของคุณน่ะ จะเป็นเรื่องของ เอ่อ ดูแล้วอ่ะ จะเป็นเรื่องของความรักนะคะ แถมแบบว่า เขามาน่ะ การ เอ่อ คล้ายๆว่าคุณจะได้รับรู้ว่า เอ่อ เขาจะมาหานะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะรับรู้ว่าเขาอ่ะจะมาหานะ คนคนที่เขาคุณรอคอยอยู่ คนรักคู่รักนะคะ เขาจะมาหานะ เขาจะ เขาติด หรือว่าคนเนี้ยเขาอ่ะ จากที่ไม่เคยติดต่อเรา เขาก็ติดต่อหาเรานะคะ หรือสำหรับคนที่แบบมีความสัมพันธ์กันอยู่แล้วนะคะ คนเนี้ยเขาลดอีโก้ลงและเขาอ่ะก็จะมาขอเราแต่งงาน หรือว่าพูดถึงสินสอดทองมั่นเลยก็ได้นะคะ สำหรับบางท่านเนาะ ที่มีความพร้อมที่เขาแบบต้องการที่จะมีคู่กับเรา หรือบางท่านนะคะ เดินทางมาจากต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เออ ปีใหม่นี้จะมาหานะ อะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะมีแบบข่าวข่าวลักษณะนี้มาถึงเรานะคะ สำหรับกองนี้คือแบบว่า น่ารักมากเลยนะคะ จากที่เราแบบว่าเคยมีอีโก้เนาะ จากที่เขาเคยมีอีโก้นะคะ เขาก็จะลดอีโก้ลง จากที่แบบว่าเคยที่แบบว่า เอ่อ ดูแบบปากอย่างใจอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับคนที่แบบว่ามีอีโก้เนาะ แบบเหมือนแบบเธอก่อนสิ เธอพูดก่อนสิ แบบเออ เธอมาหาฉันสิ ทำไมฉันต้องหาเธออะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ก็คือในส่วนเนี้ยเขาจะลดลงเลย เขาจะยอมเรานะคะ เขาจะยอมลดอีโก้ของเขาลง แล้วก็มาหาเรานะคะ แล้วก็ เอ่อ เขาคิดไปแล้วว่าเขาจะก่อร่างสร้างตัวกับเรา เขาจะอยู่กับเรา เขาจะ เอ่อ จะชวนเราไป สำหรับบางท่านก็จะ จะมีการชวนกันไป ปิกนิกนะคะ ชวนกันไปเที่ยวในวันหยุดปีใหม่แบบนี้นะคะ ชวนกันไปกินข้าว ชวนไปกินข้าว ชวนไปปิกนิกนะคะ ชวนไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ บางท่านก็ นำไปสู่การขอมั่นหมายแต่งงานพูดถึงเรื่องสินสอดเลยก็มีนะคะ สำหรับ ชุดนี้นะ แมทกับอันนี้พอดีเลย อันนี้ก็คือเป็นหินที่ดึงดูดรักแท้นะคะ อันนี้ก็ของมารีเองนะคะ ดีใจด้วยสำหรับกองนี้นะ แหววแหววเราไปต่อกัน deck ถัดไปค่ะ deck สุดท้ายแล้วนะคะ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้ กำลังจะมี ข่าวดีอะไรเข้ามาใน เจ็ดสิบสอง นี้คุณจะได้รู้ข่าวดีอะไรเข้ามานะคะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับในอีก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้ นั่นก็คือ คุณจะได้พบเจอ กับ คนรักของคุณนั่นเอง <laughs> คุณจะได้เจอกับ คนที่ คุณหมายปองหรือเขาหมายปองคุณ เนี่ยนี่คือแบบ love อะกองเนี้ย in love <laughs> กองเนี้ย in love แล้วแล้ว จะบอกว่าการรอคอยหรือการที่แบบว่าที่คุณอดทนมานะคะสงสัยในเรื่องของคนรักคู่รักเนี่ยนะคะการที่คุณแบบว่าเหมือนกับว่าคุณเคยแบบสงสัยว่าเขาอะ จะรักเราไหมเขาจะเอายังไงกับเรานะคะที่เรารอรออยู่เนี่ยว่าเขาแบบเอ๊ะมัน มันจะเป็นยังไงนะเขาจะแบบรักเราไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะสิ่งที่คุณต้องการที่จะรู้นะคะอยู่ในใจที่แบบว่าที่แบบเออ เขาจะรักเราไหมอะไรเงี้ยที่เราคิดอยู่วิตกกังวลอยู่อย่างนี้นะคะก็สรุปแล้วก็คือคุณจะได้รับรู้ว่าเขาน่ะ รักคุณใจตรงกันกับคุณเลย ค่ะ สำหรับ กองนี้คือไม่มีอะไรมากเลยก็คือคุณจะได้รับข่าวข่าวจากเขาในเรื่องที่เขาแบบอยากจะบอกคุณว่าเออฉันชอบคุณนะฉันรักคุณนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาเป็นแฟนกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือสำหรับทางบางท่านนะคะที่ไม่ได้คิดถึงเรื่องของความรักเนาะ คุณภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนี้คุณก็จะพบว่าคุณสามารถที่จะ รู้ได้ว่าตัวเองชอบอะไรคุณจะเจอ passion ของคุณนั่นเองนะคะ ว่าสิ่งที่คุณต้องการที่จะทำสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุขสิ่งที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกว่า พอทำแล้วนะหัวใจจะเบิกบานนะคะ คือแบบมีความสุขจากภายในนั่นนะคะนั่นก็คืออะไร นะคะคุณจะมองเห็นได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะแล้วก็ พวก เขาเรียกว่าอะไรอะ สิ่งที่คุณน่ะจะเห็น ง่ายมากเลยคือ เพียงแค่คุณมองผ่านกระจกคุณเห็นตัวคุณแล้วแล้วคุณจะเหมือนจะคิดออก จะคิดออกในถึงภารกิจของคุณว่าคุณน่ะ ต้องการอะไรสิ่งที่คุณค้นหามาในชีวิตนะคะที่คุณเคยแบบว่า คิดว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วฉันแบบต้องสิ่งที่ฉันต้องการอะคืออะไร passion ของฉันคืออะไรนะคะสิ่งที่คุณเฝ้าคิดอยู่เนี้ย คุณจะรู้ คุณจะรู้นะคะแล้วมันจะเป็นการรู้ที่แบบว่า แวบเข้ามา จะเป็นอะไรที่แบบแวบเข้ามาเลยแล้วคุณก็จะเลือกนะคะหรือว่าตอนนี้คุณมีงานสำหรับคนที่มีงานหลายอย่างคุณมีงานหลายอย่างคุณแบบไม่รู้ว่า จะทำงานอะไรดีจะต้องแบ่งเวลายังไงจะต้องทำยังไง นั่นก็คือคุณจะเจอ จะเจองานที่คุณจะเลือก นะคะคุณเลือกที่จะทำแล้วก็มุ่ง มุ่งทำจุดนั้นให้สำเร็จเพราะมันจะเป็นงานที่คุณคุณจะพบงานที่คุณว่าฉันน่ะรักงานนี้มากที่สุดและฉันก็จะทำงานนี้ให้สำเร็จไปได้นะคะเหมือนคนที่กำลังสามารถที่จะควบคุมสิงโต นั่นเองนะคะคุณสามารถที่จะควบคุมสิงโตให้ให้ผ่านตรงนี้ไปได้และเป็นเป็นงานที่คุณรักด้วยนะคะเนี่ยแล้วงานเนี่ยมันจะทำให้คุณมีเงินมีรายได้ด้วยนะคะคุณจะค้นพบมันด้วยตัวเองและก็ในหัวใจของคุณน่ะจะรู้สึกว่ามีความสุขนะคะ แล้วก็สำหรับบางท่านนะคะที่แบบว่า หัวใจห่อเหี่ยวภายในอีกเจ็ดสิบสองชั่วโมงนี้หัวใจคุณจะรู้สึกว่าเบิกบานชุ่มชื่นมีกลิ่นดอกไม้อ่อนๆออกมาจากร่างกายของคุณ ไม่รู้สิคือบางครั้งนะคือถ้าเราแบบมีความสุขใช่ไหมคะมันจะรู้สึกว่ามันจะมีแบบแบบเหมือนกลิ่นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ในตัวของเราออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่รู้นะคือแบบบางบางคนก็อาจจะแบบ ลองดูนะคะว่าเออแล้วมัน คือมันมันเป็นลักษณะแบบไหนความสุขของเรานะคะบางที การที่เรามองเห็นภาพดอกไม้แบบนี้ก็ทำให้คุณมีความสุขแล้วนะคะแล้วกลิ่นมันก็ตามมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนเนี่ยเหมือน มารีมองดูแล้วก็แบบมารีแบบเหมือนได้กลิ่นดอกไม้อะที่ออกมาแล้วมันแบบมีความสุขอะค่ะดูกองนี้แล้วอะนะคะก็คือมันมีความสุขไอ้ตัวหมอกควันที่เราเคยที่เคยบดบังอะมันจะหมดไปเพราะเราจะมองเห็นหนทางนะคะมองเห็นหนทางในสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราค้นหาอยู่ณขณะนี้หรือคนที่เราค้นหาว่าผู้หญิงแบบไหนผู้ชายแบบไหนคุณควรที่จะเลือกใครนะคะคนที่ทำให้หัวใจเราชุ่มชื่นเรารู้สึกแล้วรู้สึกว่าได้เป็นตัวของตัวเองได้เป็นตัวของตัวเองได้มีการผ่อนคลายนะคะรู้สึกแบบสบายใจและโล่งนะคะ เราจะเจอ เราจะเจอแล้วนะคะโอเคขอบคุณมากนะคะ สำหรับการรับชม ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ให้กับ Mali Love Tarot ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ Mali หน่อยนะเดี๋ยว Mali จะได้ทำคลิป ต่อไปเรื่อยๆขอบคุณทุกๆท่านมากพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอบคุณมากอย่าลืมกด subscribe นะขอบคุณมากค่ะ